สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ จากการที่ทางโคโววิลีกเกาหลีใต้ได้เปิดให้มีการโหวตเพื่อที่จะจัดรายการพิเศษก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลออลสตาร์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คือเดือนหน้าปีหน้านั่นเองนะ ตอนนี้ทางโคโววีลีกเขาได้ทำการปิดโหวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วสำหรับชมพู่พรพรรณเกิดปราดตัวเซตมือทองของไทยเนี่ยนะคะ ก็ได้รับการโหวตเป็นอันดับที่สอง ตอนแรกเนี่ยพรพรรณได้รับการโหวตมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ มาตลอดเลย แล้วก็มาโดนแซงในช่วงหลังๆนี้นะคะ จากยองเฮซอนค่ะ ก็จะมีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยเข้าไปโหวตให้ยองเฮซอนกันเยอะนะ แต่ว่าทางโคโววิลีกเกาหลีใต้เขาจะมีการนับคะแนนใหม่ค่ะ เขาก็ได้ออกมาเป็นประกาศเลยนะคะ เขาเขียนเอาไว้นะ เผื่อว่าการโหวตเนี่ยจะมีการกดซ้ำๆใช้ Account ซ้ำ ใช้ ไอ ดี ซ้ำประมาณนี้นะคะ ทางโคโววิลีกเนี่ยเขาก็เลยจะเช็คคะแนนใหม่นั่นเองค่ะทุกคน ข้อความเขาก็เขียนเอาไว้นะคะว่า we would like to thank all the fans who participate in the vote ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่ให้ความร่วมมือในการโหวต ตอนนี้การโหวตปิดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Vote will be count excluding case of fraudulent voting นะคะ ก็คือเขาจะมีการนับใหม่ เผื่อว่าใช้ same account เผื่อว่าใช้ ไอ ดี เดิมๆมาโหวตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เขียนบรรทัดล่างสุดว่า we ask for fan understanding as it may take some time to display the final result thank you ก็อยากจะขอเวลาสักหน่อยนะคะ ขอให้แฟนๆ ช่วยเข้าใจเราด้วยนะคะ ขอเวลาในการนับคะแนนใหม่หน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกให้เป็นที่ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเขาก็ได้ทำประกาศออกมาแบบนี้นะสำหรับชมพู่พรพรรณเกิดปราดตอนนี้อยู่ในอันดับสอง แล้วพอเขามีการเช็คมีการนับคะแนนใหม่คะแนนอาจจะลดลงก็ได้นะคะ อาจจะมีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยไปกดโหวตให้กับชมพู่ซ้ำๆก็เป็นไปได้นะทุกคน แต่คนที่ไม่หลุดโผอย่างแน่นอนค่ะ คือคิมยอนคยองค่ะ เพราะตอนนี้นะคะคะแนนของเธอเนี่ยสูงมากๆเลยนะ เป็นคนเดียวที่คะแนนเลย สี่หมื่น นะคะ คือมีคนชื่นชอบเธอมากๆเลยนะ ถือว่าเป็นสตาร์ของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้นะคะ จนสำนักงานข่าวเนี่ยเขาทำข่าวของคิมยอนคยองออกมาเลยนะคะว่าเป็นราชินีคนเดียวนะคะ ศักดิ์ศรีของราชินีวอลเลย์บอลเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ได้รับคะแนนเกิน สี่หมื่น โหวตนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ฮอตมากๆเลยสำหรับคิมยอนคยองค่ะ และผู้เล่นคนอื่นๆนะคะ ก็ได้รับคะแนนกันสูงเช่นเดียวกันนะ ปาร์คจองอาจาก เอ ไอ Paper Saving Bank อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน หกร้อยห้าสิบหก โหวตนะคะพโยซึงจู สองหมื่นแปดร้อยยี่สิบแปด โหวตค่ะ แล้วก็ ยอมฮเยซอนนะคะที่มีมาปาดหน้าชมพู่ไปเนี่ยเขาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ โหวต ชมพู่พรพรรณเกิดปราด หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า โหวตนะคะ ก็ห่างกันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน โหวตนั่นเองค่ะ ผู้เล่นคนอื่นๆเขาก็คะแนนสูงนะ มุนจองวอน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบสอง โหวต คังโซฮี สองหมื่นห้าร้อย เอ่อ สองหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบเก้า โหวตค่ะ จองจียุน สองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ โหวตค่ะ นี่ค่ะ ก็ สำหรับซินว่านะคะ ไม่ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน โหวตค่ะ เอาละค่ะ ผู้เล่นคนอื่นๆเขาก็ได้เป็นหมื่นเลยนะทุกคน ก็ถือว่าคะแนนสูงกันนะคะ แต่ว่าทางโคโววีลีกเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ออกมาประกาศแล้วนะ บอกว่าเขาจะมีการนับคะแนนใหม่ค่ะ เราก็ต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั้นจะได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในรายการแข่งขันนี้หรือเปล่านะ แต่ถึงจะได้ร่วมหรือไม่ได้ร่วมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นรายการพิเศษนะ ที่เขาจัดทำขึ้นนะคะ แล้วก็เอามาแข่งขันกันสนุกสนุกสำหรับนักกีฬาที่แฟนๆอยากจะเห็นเขาเล่นกันนั่นเองนะ อยากจะเห็นนักกีฬาคนไหนมาแข่งกันอย่างเงี้ยเขาก็เปิดให้โหวตนะคะ ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลบางคนนะคะ อาจจะเป็นส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้ เขาอยากเห็นชมพู่เล่นร่วมกับคิมยอนคยองนะ ก็เลยมีการโหวตนะ แต่สุดท้ายจะได้ร่วมกันหรือไม่ได้เล่นร่วมกันก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอผลสรุปอีกทีนึงนะคะ ถ้าทราบผลสรุปแล้วเดี๋ยวต่ายก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันนะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ